สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง
หนึ่งน่ะ
channel นะคะ
เนี่ย
มื้อนี้แม่เพ็ญมาทักทายสบายดี
ที่แย่งตามมาส่งให้
FC ทางช่องค่ะ
คนนักกับไปท่าน
ของวันที่ 25 สิงหาคม 2567 เนาะค่ะ มื้อนี้แม่เพ็ญจะ
ไปยังมาแม่
พา FC ทางช่องมาตามเอาแนวทางลาวพัฒนาของ
ร้านยังว่า
ช่างคมแล้วก็ของอาจารย์ต้อยนำโชคค่ะ
เราพาถ่ายคลิปอยู่
เนาะ อาจารย์ต้อยนำโชคค่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะโทรหาช่างคมก่อนเนาะค่ะว่ามื้อนี้ช่างคมจะได้ตัวใดมาฝากมาตอน FC ทางช่องค่ะแม่เพ็ญฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เพ็ญด้วยเนาะค่ะถ้าแม่เพ็ญเว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยนำเนาะค่ะ
แม่แม่ เราภาพขึ้นตั้งใจ
ก็จะเฮ็ดจังใดตั้งใจจังใดก็ยังหลงอยู่เนาะค่ะ FC <laughs> เอาเดี๋ยวแม่เพ็ญพา FC ทางช่องโทรหาช่างคมดีกว่าเป็นจังใดแน่เมื่อวานนี้
โอ้
ฮานอยหมานบ่เนาะ แม่เพ็ญก็จะ
โหเด้งได้เจ้า
ช่วงนี้อวบอิ่มค่ะ FC อ้วนแห้ง เต็มปึกเลยนะ เฮ็ดจั่งใดน้อสิได้หุ่นเก่ากลับคืนมา
มาก็มา
โอ้โทรหาช่างคมบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ เพราะว่าเบอร์ลาวโทรหาบ่ได้ค่ะ FC เดี๋ยวแม่เพ็ญจะ เอาให้ FC ทางช่องมาเบิ่งตัวเลขนำกันดีกว่าเนาะโทรหาช่างคมบ่ได้ค่ะเพราะว่า
เด้งได้
ซิมมาอยู่ที่ลาวโทรบ่ได้ค่ะเบอร์นี้ค่ะเบอร์นี้ของน้องคำแพงเครื่องของช่างคมจะอยู่นี่เนาะเบอร์ของช่างคม เอาเบอร์ลาวโทรไปก็บ่ได้เพราะว่าแม่เพ็ญเติมเน็ตแค่2วันนั่นเองเนาะแล้วก็เบอร์โทรก็บ่ได้เติมเงินจั่งซี้นะมันก็เลยโทรบ่ได้ค่ะเนาะ ต้องมีรหัสก่อนจึงจะโทรได้ค่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะ โทรไปถามกิบ สุดใจพารวยดีกว่าเนาะเพราะสุดใจพารวยไปตามมาก่อนแล้วเนาะค่ะ FC แม่เพ็ญก็ขอโทษขออภัยนำเนาะโทรหาช่างคมบ่ได้ขอตัวเลขมาให้ FC ทางช่องเบิ่งกันแล้วกันเนาะว่ามื้อนี้จะได้ตัวใดกัน เอาขอขอบคุณหลายๆจ้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันดีกว่าเนาะ ผู้ใดอยากจะสั่งจองบูชาเนาะค่ะเบี้ยแก้หรือว่ากำไลหยกหรือว่าวัตถุมงคลเนาะค่ะของผ่านการปลุกเสกผ่านการทำพิธีปลุกเสกจากหลวงปู่ศิลามาหมดแล้วเนาะที่แม่เพ็ญนำมาบูชามาเสนอให้ FC ทางช่องค่ะ มื้อนี้ก็เลย อยากนำเสนอเนาะก็สั่งจองมาได้มื้ออื่นแม่เพ็ญจะจัดส่งให้ FC ทางช่องเด้อเนาะมื้อนี้จะออกจากบ้านประมาณเที่ยงไปขึ้นรถไฟประมาณบ่าย 2:45 นาทีเนาะ
ลาวเลย
จองตั๋วแล้ว บ่าย 2:45 นาทีแล้วก็จะ จากรถไฟ สถานีหลวงพระบางไปหาสถานีเวียงจันทน์ก็จะประมาณ 2 ชั่วโมงเนาะ 2 ชั่วโมงก็ฮอดเวียงจันทน์ประมาณ 4 โมง 45 นาทีเนาะ ประมาณ 5 โมงค่ะเนาะ แล้วก็จะกลับถึงบ้าน ตอนแลงก็จะแพ็คของส่งให้ FC ทางช่องเด้อเนาะ แพ็คของส่งให้ทุกคน ถ้าว่าแม่เพ็ญผิดพลาด ส่งของบ่ครบ ส่งของบ่ถึงเนาะค่ะ แม่เพ็ญก็ขอโทษนำ เดี๋ยวจะจัดส่งให้ใหม่เนาะ ผู้ใดที่ยังบ่ได้ของก็ทักมาถามได้ ผู้ใดที่ว่าล่าช้าก็ทักมาถามได้ ถ้าแม่เพ็ญมีเวลาแม่เพ็ญจะรีบเช็คให้ ถ้าว่าแม่เพ็ญลืม แม่เพ็ญก็จะลืมเช็คให้คือกันเนาะ แต่ว่ารับรองได้ของแน่นอนค่ะ ถ้าว่าบ่เห็นแม่เพ็ญตอบก็ทักมาอีกเนาะ เพราะว่าแม่เพ็ญจะเป็นคนมักลืมง่ายค่ะเนาะ ฝากด้วยจ้า ไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ แม่เพ็ญก็ได้ขอแนวทางจากสุดใจพารวยไปแล้วเนาะ อยากพา FC มาเบิ่งเอาแนวทางลาวพัฒนาของงวดวันที่ 23 สิงหาที่ผ่านมากันก่อนเนาะ แล้วค่อยมาเอาตัวเลขแนวทางของวันที่ 26 พรุ่งนี้เนาะ มื้ออื่นเป็นวันจันทร์ แต่แม่เพ็ญจะลงก่อนนะคะ FC เพราะว่าได้มาแล้วค่ะ มาเบิ่งค่ะ ผลลาวพัฒนางวดวันที่ 23 เลข 6 ตัวออกที่ 51 82 54 5 ตัวก็คือ 18254 นะคะ ส่วน 4 ตัวก็คือ 8254 3 ตัวบน 254 2 ตัวบน 54 2 ตัวล่างก็คือ 82 นั่นเองเนาะ FC เนาะ มาเบิ่งนำกันค่ะ ช่างคมเนาะ งวดที่แล้วนี่ค่ะ งวดที่แล้วช่างคมให้วิ่งรูด 1 กับ 0 เนาะค่ะ บ่มาค่ะ เลข 51 หรือว่า 15 เพิ่นให้มาไปออกทั้งหน้า 6 ตัวเนาะค่ะ FC งวดที่แล้วของช่างคมหลุดนะคะ หลังจากงวดวันที่วันพุธเนาะค่ะ เข้าทั้งบนและล่าง มางวดวันศุกร์หลุดนะคะ FC ส่วนของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดให้มา 9 กับ 0 ก็บ่มาเนาะค่ะ บ่เข้าค่ะ วิ่งรูดมาแค่ 2 นะคะ บ่เข้าค่ะ บ่มี 8 เนาะ เอา ส่วนวันนี้วันที่ 26 สิงหาคมเนาะ ก็ได้มาแล้วแนวทางของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ด ก็คือวิ่งรูดบนล่างวันนี้ให้มา 3 กับ 4 วันนี้แค่สองคู่เน้นๆ กลับให้ด้วยเนาะค่ะ สามคู่กับกันเบิ้ลเนาะค่ะ กับเบิ้ล 44 ค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วลาวพัฒนา วันที่ 26 ของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ด วิ่งรูดบนล่าง 3 กับ 4 ชุด 2 ตัวมีแค่ 3 คู่ก็คือ 34 43 35 53 และ 44 นะคะ FC ของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดค่ะ บ่หลายคู่เนาะ ส่วนเลขวินค่ะ เลขวินก็จะมี 3 4 5 6 4 นะคะเนาะ เลขวินมี 3 4 5 6 4 ค่ะ แนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ด วิ่งรูดบนล่างที่ 3 กับ 4 จับคู่ให้มี 34 43 35 53 แล้วก็ 44 ส่วนเลขวินมี 3 4 5 6 4 ค่ะเนาะ แต่ว่างวดที่แล้วของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดให้มา 9 กับ 0 บอมานะคะ หลุดค่ะ บอเข่าเนาะ วิ่งรูดก็หลุด จับคู่ก็หลุดนะคะ ส่วนงวดนี้ให้มา 2 คู่เน้นๆ 3 คู่เน้นๆ เองเนาะ FC เนาะ มาลุ้นนำกันค่ะ ว่างวดวันที่ 26 จะปังค่ะ หรือว่าจะบ่ปังเนาะ มาเบิ่งนำกัน ตัวเลขทุกตัวที่ทุกเซียนที่ทุกอาจารย์ให้มา ให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ FC ได้มาแล้วของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ด มาต่อที่ของช่างคม ช่างคมให้มาวิ่งรูดที่ 5 กับ 6 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 5 รอง 6 จับคู่ที่ 50 59 51 60 69 61 งวดนี้ 2 ตัวเน้นไปที่ 50 กับ 59 นะคะ ส่วนวิ่งรูดเน้นที่ 5 ค่ะ จับคู่ 3 ตัว 150 และ 759 แต่ว่าเน้นให้ที่ 150 นะคะ 3 ตัวบนค่ะ FC ของช่างคมค่ะ ส่วนงวดที่แล้วช่างคมก็หลุดนะคะ ให้วิ่งรูด 0 กับ 1 1 ไปอยู่ข้างหน้าเลข 6 ตัวเนาะ 1551 ค่ะ บ่เข้าหลุดค่ะ มื้อนี้เอาใหม่ค่ะ ให้มาแล้วลาวพัฒนาช่างคม 5 กับ 6
ไม่คุณบอก คุณบัว
5 กับ 6 เน้น 5 รอง 6 จับคู่ที่ 50 59 51 60 69 61 เน้นที่ 50 59 สองคู่นะคะ ชุดสองตัว ชุดสามตัวมี 150 และ 759 เน้นที่ 150 นะคะ ของช่างคมค่ะ อ้าว ได้แล้ว FC ทั้งช่อง เตรียมตัวแคปหน้าจอเอาค่ะ แนวทางของช่างคมและอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ด วันที่ 26 นะคะ เขียนวันที่ผิดอีกแล้ว FC ที่ 26 ค่ะ เนาะ มาก่อนลงก่อนเลยเนาะ ของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ด แล้วก็ช่างคมนะคะ เดี๋ยวของลุงโชคดีก็จะเป็นวันที่ 26 พุ้นแหละ ประมาณเที่ยงเนาะ เพิ่นจั่งค่อย ประมาณเที่ยงเนาะ เพิ่นจั่งสิค่อยส่งตัวเลขมาให้ ก็จะลงคลิปประมาณบ่ายโมงจั่งซี้นะคะ FC เพราะว่าเพิ่นจะส่งแบบนี้มาให้ทุกงวดค่ะ ของลุงโชคดีนะคะ เอา คลิปนี้แม่เพ็ญก็ขอฝาก FC ทั้งช่องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรัวๆ ให้แม่เพ็ญด้วย ขอให้ทุกคนโชคหมานร่ำรวยเงินทอง หยิบจับคู่ใด เซียนใด อาจารย์ใดไปซื้อก็ขอให้โชคให้หมานให้ปังให้รวยนะคะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ คิดสิ่งใด ปรารถนาสิ่งใดได้ดังสมปรารถนาค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ